เคสนี้เป็นคนดั้งน้อยนะคะ เนื้อน้อยนะคะ เสริมด้วยซิลิโคนตัวนิ่มพิเศษบิดได้ พร้อมกับการเหลาซิลิโคนขึ้นรูปทรงนะคะ ตามฐานจมูกของเราเองนะคะ คุณหมอจะเหลาออกแบบให้ตั้งแต่บริเวณหัวคิ้วให้ slope ส่วนปลายก็ให้พุ่งเท่าที่เนื้อของเรารับไหวตามปัญหาของแต่ละบุคคล หลังทำทันทีสังเกตได้เลยว่าตั้งแต่บริเวณหัวคิ้วของเรานะคะ มีความโด่งที่มากขึ้นนะคะ พร้อมกับปลายมีความพุ่งมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่กลัวเจ็บ เดี๋ยวเรามาฟังคุณลูกค้าของเราเลย คุณลูกค้าคะเดี๋ยวลองอธิบายให้นิดนึงว่าขั้นตอนการทำน่ากลัวไหมหรือเจ็บไหม
ไม่น่ากลัวเลยค่ะก็คือเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียว ตอนคุณหมอทำก็คือไม่รู้สึกอะไรเลย
นี่แหละค่ะคือเสียงจากลูกค้าของเราจริงๆว่าไม่ได้เจ็บเลย เจ็บตอนฉีดยาชาแค่เข็มเดียวเท่านั้น หลังทำก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ